ประกาศให้ทีอาจารย์เอ้ยสงสารเถอะ ปล่อยไปเลย ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่ใส่แว่นก็ดูดีแต่ไม่เห็นอะไรแล้วค่ะ ใช่อาจารย์ก็
สองเส้นไปกับใครอะ เอารถแล่นรถส่วนตัวไปเหรอ
จริงเลย พอดีนะอย่าให้เปรี้ยวมาก
ค่ะ
อืม น้อยคนที่จะมา ทำให้คนแก่แบบฉัน
โอ้ยยินดีค่ะยินดี
ขอบคุณมาก ไม่ต้องให้เค็มมากนะอาจารย์นะ
ค่ะ
ให้พอดีพอดี
เดี๋ยวกับข้าวเหนียวหนึ่งห่อ เดี๋ยวมีกลุ่มใหม่มาอีกไม่ต้องกลัว
จ้า แต่ละกลุ่มก็เพลง งาม กลุ่มที่จะมานี่คือว่าอะไรนะ
มีสลับสลับกันไปค่ะเดี๋ยวจะมีศึกษาสงเคราะห์เดี๋ยวจะมี
อ๋อ นั่นแหละเราได้ขายเนาะ
มีมัธยม
มาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะมาเรื่อยๆมาตลอดค่ะ
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวจะมาตอนนี้เขากำลังเจรจากันอยู่ว่า จะมีที่ไหนมาบ้าง
เราคิดมากเลยนะ
อย่า
เราคิดมากแล้วเราเราเหมือนคนเป็นประสาทอ่ะ
อย่าคิดมากค่ะเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีค่ะมีแน่นอน
ไม่ขายได้อยู่วันละนิดวันละหน่อยไม่ได้ใช้อะไรนี่ตายผักใส่ในนั้นแล้วนะ
ค่ะ ได้ได้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นปัญหาเลย
สงสารแม่ค้าตาบอดนะเขียนไปด้วย แก่แล้ว จะเจ็ดสิบแล้วหกสิบห้าปี
เก่ง ยังไม่ยอมหยุดเลย
ไม่หยุดไม่มีอะไรรองรับอาจารย์
ค่ะ
หยุดไม่มีอะไรรองรับเราเลยเพราะเราไม่ได้มีรายได้ทางอื่นลูกเต้าก็ไม่ได้ให้
อืม ค่ะ เออแล้วลูกอยู่ไหนอะคะ
ได้อยู่นี่มันก็ไม่ให้อะไรหรอก ตั้งแต่ไหนแต่ไรให้หลานจบสองปีนี้นะมาเรียนปวสนี่
ค่ะ
ตอนนี้เขาเรียนออนไลน์
อ๋อเรียนการจัดการออนไลน์
ค่ะนั่นแหละสาย
แล้วลูกอยู่ที่ไหนอะคะ
ค่ะ
ลูกอยู่ที่ไหนอะคะ